สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยการบ้านต่อเลย วันนี้ก็จะเป็นการบ้านในหน้าที่เจ็ดและแปดนะคะอ่าเด็กๆก็เปิดไปได้เลยนะคะ ในหน้าที่เจ็ดเนาะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของคำไวยพจน์นะคะ เหมือนเมื่อวานเลย ให้เด็กๆสืบค้นคำไวยพจน์นะคะ แล้วก็นำมาเติมให้เรียบร้อยนะคะ ก็เอาคำนี้แหละ ที่อยู่ด้านบนนี้แหละนะคะ อ่าฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราสืบคำไวยพจน์นะคะ คือคำที่มีความหมายที่แปลว่าน้ำ แล้วก็นำไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ คำไวยพจน์ที่หมายถึงน้ำ อ่ามาดูวารี ใช่น้ำไหมคะ ใช่นะคะ ทารา ใช่ อุทก ใช่นะคะ อนาที สาคร คงคา ใช่หมดเลย ฉะนั้นเด็กๆก็นำคำด้านบนนี้มาเขียนด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะ ใครมีคำที่นอกเหนือจากนี้อยากจะหาเองนะคะ สามารถนำมาเขียนได้เลย อย่าลืมระบายสีน้ำให้สวยงามด้วยนะคะ นี่นะ ธรรมชาตินะคะ น้ำตกภูเขา ระบายสีให้สวยงามค่ะ อ่า ใบงานถัดไปนะคะ สืบค้นคำไวยพจน์ปลาและนกนะคะ อ่า อันแรกก็จะเป็นปลากันก่อนนะคะ อ่า ที่คุณครูเฉลยนะคะ ก็จะมีมัสยา มีน ก็แปลว่าปลานะคะ มีนา ชลจร วารีชาตินะคะ อ่า แล้วก็มัจฉาที่เขายกตัวอย่างมา ใครที่ตอบเหมือนครูนะคะ เช็คถูกได้เลย แต่ใครที่ตอบนอกเหนือจากนี้เว้นไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจเองเนาะว่ามันใช่คำไวยพจน์ เอ้ย คำไวยพจน์ที่หมายถึงปลาไหมนะคะ อย่าลืมระบายสีน้องปลาให้เรียบร้อย ต่อไปค่ะ คำไวยพจน์ที่หมายถึงนกเนาะ ก็ตัวอย่างเขาให้มาคำว่าวิหกค่ะ อ่ะ ก็จะมีคำว่าสกุณา สกุณี ปักษา ปักสี แล้วก็บุหรงนะคะ ระบายสีนกแก้วตัวนี้ให้เรียบร้อยให้สวยงามเนาะ ใครตอบเหมือนครูเช็คถูกได้เลย ใครมีคำว่าปักษา ปักสีก็เช็คถูกให้คะแนนตัวเอง แต่ใครที่มีคำว่านกเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนคุณครูนะคะ เดี๋ยวเว้นไว้คุณครูจะตรวจให้เนาะว่ามันใช่คำไวยพจน์ที่มีความหมายหมายถึงนกไหมนะคะ วันนี้ก็สั้นๆเนาะไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆก็เฉลยแล้วตรวจของตัวเองให้เรียบร้อยเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ